สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวที่นอนกันวู้ไม่ใช่ วันนี้เราไม่ได้มารีวิวที่นอนนะคะ มันมีของพิเศษมานะคะ ซึ่งเราสั่งรองเท้ามา แล้วเราได้รองเท้าอันนี้มา เดี๋ยวให้ดูนะ ชิวิง <laughs> เป็นรองเท้าของพี่แป้งนะคะ นี่ค่ะ มีลายเซ็นพี่แป้งด้วย นี่นะซาซิมบ้า แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าหลังเนาะ อันนี้ก็ซิมบ้ากับนาซาแล้วก็อันนี้จะเป็น เอ้ย เดี๋ยว <laughs> ชี้นิ้วผิด ซิมบ้าอุ้ยน่ารักอะ่ะ คือ ถ้าเกิดตัวจริงนะ ถ้าเกิดตัวจริงไม่ได้ดีใจหรอก น่ารัก <laughs> น่ารัก เราลองจะมาดูกันว่าเราจะได้รองเท้าสีอะไร ขอบอกเลยว่าเราซื้อตอนลดราคาเลยนะคะเนี่ย มา คือซื้อไว้นานมากอะ เป็นเดือนอะ นี่เราได้รองเท้าสีขาวมา เป็นคู่นี้ ไซส์อะไรอะหนึ่ง <laughs> จำไม่ได้ว่าไซส์อะไร น่าจะไซส์ประมาณ 35 นะ นี่ค่ะรองเท้า อุ๊ย ก็ใส่ได้อยู่นะ ได้อยู่ ได้อยู่ ใส่ได้อยู่นะคะ ใส่ได้อยู่ น่ารักมากๆเลยค่ะ คือน่ารักตรงเนี้ย ตรงนี้ มันน่ารักตรงนี้ <laughs> น่ารักตรงนี้ต่างหาก ไม่ได้นั่น ไม่ได้น่าเลย น่ารักเลยเลย <laughs> มันน่ารักที่ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะมีลายเซ็นพี่แป้งด้วย สีบิงเนาะ ขอบอกเลยว่าสั่งไว้ตั้งแต่เดือนเท่าไหร่แล้วไม่รู้จำไม่ได้ แต่ขอบอกเลยว่าอย่างนาน น่าจะประมาณเดือนหนึ่งอะ ก็ไม่ค่อยนานนะ ก็ไม่ค่อยนานมากอะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ แค่มาดูว่ารองเท้าพี่แป้งน่ารักไหม ก็น่ารักจริงๆแหละ <laughs> สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย